อยู่ในงานของห้างโฮเมดดรานะครับที่กำลังจะเปิดในเชียงจังหวัดเชียงใหม่้เร็วนี้นะครับก็น่าจะเปิดในปี55นะครับตอนนี้เข้ามาโปรมทง,งานเกี่ยวงานของอที่อนุสาวรีสามกษัตริย์นะครับเอามาทําเกี่ยวกับทางด้านของลานสกเก็ตนะครับมันไม่ใช่พื้นไม่ใช่น้ําแข็งแต่เขาทําวัสดุยังไงไม่ทราบนะฮะมันให้มันมันแล้วก็ลื่นๆแล้วก็ทุกคนมาเล่นสกเก็ตกันแล้วก็ในงานก็มีการเกี่ยวกับจัดเก็บวันคริสต์มาส นะครับแล้วก็มีการออกบูธร้านอาหารของเล่นเด็กๆครับก็ถือว่าสร้างสีสันให้กับเมืองเชียงใหม่เป็นอย่างมากครับเดี๋ยวมดูกันครับในงานนี้มีอะไรบ้างนะครับ Yeah.